ประมลได้หรือยังคะ
ประธานทอดกฐินในวันนี้นะคะ
น้องต้น
ไม่ทราบชื่ออะไรคะ
น้องต้นหันมาดูหน่อยคุณพรประมลจะเอาผ้าไตร
พิสมัยเที่ยงธรรมค่ะ
และอยู่ที่ประเทศ
ค่ะรับผ้าไตร
ประเทศเยอรมนีค่ะ
และเดินทางมาที่นี่
ค่ะเชิญมานั่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เลย
สองร้อย กิโล
คุณทิวา
ค่ะ
แต่
วิ
มี
ปกติมาประจำอยู่แล้ว
รักษาค่ะ
อ๋อ มีจิตศรัทธาเป็นประธานในครั้งนี้
คุณพรชาหรือพรชา
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงคะ
คะ คะ
ปลื้มค่ะ ปกติก็
ค่ะลุกไปรับผ้าไตรเลยค่ะ
เป็น โอ้ สี่ ปีแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่วัดนี้ วัด วัดพระอาจารย์ทองคูณ สามปี
ค่ะ
เพราะเพิ่งเข้ามาเนาะ สองพัน
คุณพรประมลค่ะคุณพรประมลได้แล้วนะคะหนูอยากให้มานั่งเลยค่ะนั่งที่ว่างค่ะ
เอ่อ สิบเก้าค่ะ ก็เลยได้มาบวชวัดนี้ประจำเลยก็เลยแบบ
นั่งที่ว่างตรงนี้ได้เลย
ศรัทธาเพราะเราแบบมาบวชบ่อยเนาะ ความผูกพันมันก็เยอะ แล้วเราก็เลยแบบมาบวช
แล้วรู้สึก
รับกฐินท่าน ปลื้มปิติ
ค่ะ รู้สึกวัดพุทธบารมีเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ชอบมาก คือท่านแบบ
ค่ะ
ยังไงอะ มีการพัฒนาแบบ
คุณเพ็ญศรีได้แล้วเนาะคุณเพ็ญศรีโอเคค่ะ
แบบเราเห็นแล้วเราปลื้มอะบางทีมันพูด
ค่ะ
นะ
โอเคค่ะ
<chuckles>
เรียบร้อยเนาะ
อืม เข้าใจนะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวพูดไปก็จะร้อง
แล้วมีท่านใดอ่าคุณพี่
แบบท่านทำแบบไม่หยุดอะ
สาธุ
เราเห็นตลอดแล้วเราแบบ
พี่กอบแก้วคะ
อยู่ในเหตุการณ์ตลอดแล้วเราไปรับพระมาช่วย
มารับผ้าไตรค่ะ มารับผ้าไตรค่ะมารับผ้าไตร
มาช่วยซ่อมแซมวัดไปส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันไปผูกพัน มันก็เลยแบบคิดว่าก็
อ่าพี่กอบแก้วค่ะมานั่งถวายผ้าไตรก่อน
ถ้า มีปัจจัยยังยังมีปัจจัยอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะทำให้ท่านทุกปีเลย
อาหนูขาดตกชื่อท่านใดยกมือขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าโดยส่วนตัวมีธุรกิจอะไรไหมคะ
มีไหมคะขาดตกชื่อท่านใด
อ๋อ ที่บ้านทำเครื่องใส่หู
ตัวแทนของแต่ละวัดยกมือ
ค่ะ
เครื่อง
ขึ้นพี่โสภิตายกมือขึ้นค่ะ
เครื่องเครื่องใส่หูน่ะเครื่องฟังอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เอาให้ไปให้หน่อย
อ๋อสาธุ
พี่โสภิตายกมือขึ้นให้โสพี่โสภิ
ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ <laughs> ขอให้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะแล้วก็มาข้างหน้า คุณพี่นางค่ะตัวแทนวัด
ค่
นี่ก็เช่นกัน
ชัยค่ะ
ะ
นะคะ
สีเขียวเนี่ยค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะตามมาสาธุค่ะ